สวัสดีครับกับสวัสดีพี่สมาชิกนะครับ FC ร้านพี่เนตรครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเช้าวันศุกร์นะครับที่ 22 นะครับผมจะพามาชม เป็นตู้ W นะครับ W 88 นะครับตัวนี้น่าจะ 88 นะครับผม กว้างนะครับแต่แกงฉีกครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับผมหูจับเหล็ก2ฝั่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหา ตู้ซู W นะครับ 18 นิ้วมี pot นะครับผมตอนนี้ มี pot 1รูนะครับ เอาไปเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับคุ้มมากนะครับราคานี้นะครับใบละ 1,400 บาทนะครับ18 นิ้วตัวนี้ inbox เข้ามาได้นะครับมีอยู่4ใบนะครับแล้วจะเป็นตู้PS 12 นิ้วนะครับมีอยู่1ใบนะครับตัวนี้ใบละ800 บาทนะครับไม่รวมดอกนะครับดอกด้านในนะครับไม่รวมดอกเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ดอก12 นิ้วนะครับ E12 300S นะครับเข้ามา4ดอกนะครับสวยๆ เดิมๆนะครับดอกละ 1,500 บาทนะครับใครยังมองหาอยู่นะครับโครงปั๊มนะครับ E12 300S นะครับมีอยู่4ดอกนะครับเดิมๆแล้วจะเป็นตอง8นะครับของ PA นะครับดอกละ450 บาทนะครับ สำหรับตอง8นะครับผม มีอยู่4ตัวเหมือนกันนะครับดอกอบอ้อมนะครับอบอ้อม12 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับตัวนี้ดอกละ200 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับใครยังมองหาอยู่นะครับสนใจ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับออก mid high นะครับสำหรับ E12 301นะครับดอกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย PA นะครับผมแล้วจะเป็นคานี้นะครับคานี้18 นิ้ว 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น KN 18KA-22 นะครับตัวนี้โครงหล่อนะครับ โครงหล่อ เสียงดีนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมหน้าดอกนะครับ ตัวนี้หน้าดอกตึงๆเลยนะครับใครยังมองหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ ตัวดอกคานี้นะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับดอกเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ4ดอกตัวนี้ไว้แท้เลยนะครับไว้เดิม อันนี้เป็น PA นะครับแหลม D450 นะครับ 1,400 บาท นะครับผม 1,400 บาทพร้อมปากไล่เลยนะครับมีอยู่6ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองที่ร้าน พิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสินค้ามือหนึ่งนะครับไม่ว่าเป็นไมค์ลอยนะครับเอฟเฟกต์นอกนะครับ ไฟนะครับผมขาตั้ง ตู้ PS นะครับมีอยู่2รุ่นนะครับตัว550นะครับของแท้งนะครับแล้วก็เป็น compact นะครับ800 บาทนะครับไม่เป็นในส่วนของ ไม้ซ้ายนะครับก็มีนะครับไม้ซ้ายของ NPE นะครับผม แหลมจรวดนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อครับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับผมที่ร้านพิเนตรออดิโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ